รู้หรือไม่ในวันแรกที่เจอร์เก้น คล็อปป์เข้ามาคุมทีมลิเวอร์พูลในปี สองพันสิบห้า นักเตะชุดแรกที่เขามีมีมูลค่าเพียง สองร้อยหกสิบเอ็ด ล้านปอนด์เท่านั้น โดยเกมแรกของเขาคือการเจอกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ซึ่ง line-up ในเกมนั้นประกอบไปด้วยซิมองมิโยเล่ นาธาเนลคลาย อัลเบโตโมเรโน มามาดูซาโก มาตินสเกอร์เทล ลูคัสเลวา เอมเล่ชา เจมิลเนอร์ อดัมลาลาน่า ฟิลิเป้คูตินโย และดีวอกโอดิกี้ ซึ่งจาก สองร้อยหกสิบเอ็ด ล้านปอนด์ในวันนั้น คล็อปป์ค่อยๆ ก่อร่างสร้างตัวขึ้นมาและคว้าแชมป์ได้มากมาย จนปัจจุบันลิเวอร์พูลในมือของเจอร์เก้น คล็อปป์มีมูลค่าสูงถึง แปดร้อยหกสิบสี่ ล้านปอนด์ แต่ก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายที่กุนซือมือทองรายนี้กำลังจะจากลิเวอร์พูลไปหลังจบฤดูกาลนี้ โดยแคนดิเดตกุนซือคนต่อไปอย่างที่เราทราบกันดีครับ สองตัวเต็งที่มาแรงสุดๆ ในตอนนี้คือชาบี้อลอนโซที่กำลังไปได้สวยกับไบเออร์เลเวอร์คูเซนและโรแบร์โตเดแชบี้ที่กำลังสร้างไบรตันด้วยระบบการเล่นที่ยอดเยี่ยม อย่างไรก็ตามเชื่อว่าสิ่งที่คล็อปป์สร้างไว้จะยังสามารถต่อยอดได้อีก แต่ก็ต้องมารอดูกันต่อไปครับ ว่ากุนซือคนต่อไปของลิเวอร์พูลจะสามารถใช้ประโยชน์จากทรัพยากรที่เจอร์เก้น คล็อปป์ทิ้งไว้ให้ดีมากน้อยแค่ไหน และจะต่อยอดความสำเร็จต่อไปได้หรือไม่ แฟนหงส์คิดเห็นยังไง แลกเปลี่ยนกันได้เลยนะครับ